มาก
ก็ถ่ายคราวนี้นะครับก็จะมา เล่นฮาๆครับกับ
ไปเยี่ยวละ
เพื่อนผม ก็มี Venticle Wispy Boy Dark Pool เหมือนกัน แต่ตัวผมกลับมาในตัว Akari 2 นะครับ ซึ่งคราวนี้ก็จะมาลองปืน AUG A3 นะครับ ปืนที่หลายๆคนบอกว่าแม่งกากว่ะ ก็มาดูกันว่ามันจะกากไหมนะครับ อ้าว Wispy Boy เตรียมพร้อมครับ
โอเค ไปดูปืนมา คิดอยู่จะใช้ AK ดีไหม
เราจะมาพิสูจน์กันนะครับว่า AUG A3 กากจริงหรือไม่
มัน free for all นี่หว่า
ใช่แล้ว Free for All กูจะได้ลองอะไรฮะได้
Free for all ไง
เยอะหน่อย
เราโหลดช้าเราสบายอยู่แล้ว
เย้
อะไรมึง
ไม่มีอะไร
เนื่องจากนั่งท่าไม่สบายนะครับ อาจจะแย่สักเล็กน้อย ไม่เป็นไรก็นั่งแคสท่านี้มาตลอดเลยนะ
นั่งแป๊บ สนุกอ่ะเฮ้ย
กูก็รู้ว่ามึงสนุก
ทำนายล่วงหน้าเลย ที่หนึ่ง
ถ้ามันเป็น
ที่หนึ่งเป็นอาการิ
PVS กูเป็นเว้ย
ที่หนึ่งเป็นดาร์คภูมิ
ที่โลเป็นวิสปี้บอย
ที่โลอาจจะเป็นเวนติเคิลก็ได้
ที่หนึ่งต้องอาการิเว้ย ที่โลนี่วิสปี้บอยชัวร์
เวนติเคิลไว้ที่โลอ่ะ
ดาร์คภูมินี่ ผมกากกว่าคุณแล้วอ่ะ
นายใช้กอซ่าใช่ปะล่ะ
ใช่
เราใช้เอเคเรายิงอากาศอยู่แล้วว่าเราที่โล
กอซ่าถ้าพลาดก็จบอ่ะ
กูนี่แหละ
หนาวอ่ะ
เป็นปืนที่อะไรที่รีโหลดช้ามากนะครับ
เขายิงกันเรายังไม่เลิก
ปืนอะไรอ่ะ
เขายิงกันไปแล้วเรายังไม่เลิก
ใช้บ้าง
เขาบอกครั้งแรกมันช้ามาก
ไอวิทย์พี่บอลนี่อีกนานไหมเนี่ย รอ นั่งล่าง
ขอตัดรอว่าพะเสร็จแล้วโหลดเสร็จแล้วกัน
บานยังวะ
โหลดเสร็จแล้วโหลดเสร็จแล้วมาดูกันนะครับ AUG A3 นะครับ
เร่งไม้ดีไหมเนี่ย
เต็มที่ แพ้แน่กู
Fire in the hole ทำอะไรกันเอ่ย
พื้นฐานนะครับ ปืนดีพอสมควร แต่ว่าคนเล่นเล่นไม่เป็นนะครับ
ไป
<laughs> ก็มาฝึกกันไป
ปืนอะไรอะ
AUG A3 นะครับ
อยากเล่นนะ
ก็ลองเก็บสิครับไอ้สัส
ไม่ทันแล้วกูวิ่งหนีแล้วอะ
ทดสอบบินเล่นจริงอ่ะ
เล่นจริงไปเลย เพราะว่าผมก็ฝึกไปในตัวแหละปืนดีดๆแบบเนี้ย
โอเค
ดีดเหรอ ไม่น่าใช้เลยไม่ใช่ ทำไมวิทย์พี่บอย-1แล้วอะ
วิส
โดนระเบิดตายเลย โดนระเบิดตัวเองตายไง-1
แต่มันเดสศูนย์อยู่อะ
ลบอะไรเดซศูนย์
ไม่น่าหยิบไอจีมาเลย
พื้นฐานนะครับปืนนี้ค่อนข้างแม่นยำนะครับ ดูได้จากว่าเมื่อเราไม่เล็งนะครับ เป้ามันจะสนิทพอสมควรเลยในการชิฟเดิน
แต่กูไม่สนิทกับมึงเลยครับ SG เนี่ย
โอ้สู้ไม่ได้ว่ะกระตุก กระตุกมาก
ถ้าไม่กระตุกนี่คือตายแล้วนะ
ทำไม ตัวแม่งลงมากากขนาดนี้วะ
อ่ะ
ลงพื้นนิดเดียวแม่งเจ็บเลย
อุ้ย
ยิงกันให้หมด
อ้าวก็ดูกันว่าถ้าเกิดศัตรูไม่รู้เรื่องก็จะโดนแบบนี้ครับ แต่
ตายไม่รู้เรื่องกันเลยเดียว
ปัญหาคือศัตรูส่วนใหญ่จะรู้เรื่องนะครับ แล้วก็รอการมาหาของเราก่อนจะจัดซะ แล้วตัวนี้เกาะก็แม่งบางและยำเลย
โอ้ย อย่ายิงกู กูไม่มึงยิงไอ้ตุ๊ด กูจะตายแล้วเนี่ยเพราะมึงคนเดียวเลย
เห็นได้นะครับว่าปืนนี้เทียบกับ PB แล้วมันคนละชั้นกันก็จริงแต่ ความสามารถโดยรวมก็อยู่ในระดับดีนะครับ ไม่ใช่ว่ากากหรืออะไร
ดีนี่คือไม่ใช่เออะใช่ป่ะ
แต่หลายๆคนที่ว่าคุมปืนนี้ไม่เป็นนะครับ เนื่องจากแรงถีบพอสมควรของมันเลยแหละ
ก็ชิคเก้นสลีไป
แล้วก็เมื่อยิงมากๆเป้ามันจะบานบานบานนะครับ
บานเป็นดอกเลย
บานเป็นดอกเห็ดกันเลยทีเดียว
ทำให้ปืนนี้ใช้ค่อนข้างยากนะครับ
โอ้ชิต กูไม่เล่นแล้วกูเอาเลยเนี่ย
เจอวิทพี่บอยยิงนี่เอาเหรอ
ดูดิคะแนนตอนนี้ใครโลอ่ะ
จากภูมินี่เองนะ
ก็มาเราสเต็ปต่อไป
อยากคะแนน อยากคะแนนขึ้นต้องอย่าไปเข้า ใกล้อาริเข้าใกล้อากาลินี่ตายชัวร์
อุ้ย มาตอน reload กระสุนนะ
กูไม่แตะ
ก็มา
SG แล้วกูเล่นไม่เป็น
ความสามารถมันก็ไม่ได้น่าเกลียดนะครับ damage ประมาณ 35 นี่ก็ไม่ใช่ขี้ๆนะเท่า M4 เลย
แต่คนใช้นี่น่าเกลียดมาก
เฮ้ยมากกว่า M4 อีก แต่ปัญหาคือการควบคุมของผมที่ว่าควบคุมไม่ค่อยเป็นนะครับ
กูขอคืนมั้ง
แล้วปืนนี้ผมว่า
แม่ง สกอร์เรียงสวยว่ะ4-3-2-1
ปืนนี้สำหรับตัวผมเองนะครับปืนนี้คุมค่อนข้างยากนะครับ
มึงก็ไม่ต้องคุมครับ
มันไม่ได้ดีดแบบ M14 หรือว่าไม่ได้มีความเสถียร แล้วก็ damage ที่แรงขนาดนั้นนะครับ
ปล่อยไว้ตามอิสระเลยก็ได้
แต่ปัญหาอยู่ที่ว่า ปืนนี้การคุมของมันกระสุนจะใส่มั่วนะครับ
โอ้เชี่ยไปแล้วกูวิ่งเหนียว
จะเห็นได้ชัดว่ากูยิงไม่โดนเลยน่าอายมาก
อย่ายิงกูกูไม่ให้มึงยิง โน่
เยโด ความโง่เง่าของผมนี่เอง
กูไม่ให้มึงยิง
เห็นไหมครับว่าผมคุมปืนนี้ไม่เป็นนะครับเดี๋ยวก็ต้องดูกันอีกทีว่าจะเป็นยังไง มา
กูไม่เป็นก็ปล่อยเป็นอิสระเว้ย
กระสุนเต็มเลือดเต็มเกราะเต็ม
แต่คนใช้นี่ไม่เต็ม
คนใช้ไม่เต็มทุย เยโดโคอาลามาร์ช ขอยืมคำพูดพี่ออยซะหน่อยยืมคำพูดพี่ออยมาใช้ เทียบกับ PB นะครับปืนนี้กับปืนนี้ใน AVA กับปืนนี้ใน PB มันคนละรูปแบบกับคนละชั้นกันเลยนะครับ PB นี่แม่ง120,000 point หรือ140,000นี่แหละจำไม่ได้นี่รู้ว่าขึ้นหลักแสน แล้วก็ความง่ายในการใช้งานของมันนะครับทำให้ผมไม่ค่อยเร้าใจเท่าไหร่นะ
ใช้ตัวเองนี่สวะเลยปืนนี้
มีเหี้ยอะไรมากมาย
แล้วก็เสียงที่ดังของมันทำให้เวลายิงนี่เผยตำแหน่งง่ายมาก
ใช่เลย
เทียบกันแล้วครับปืนนี้กับ AK นะครับผมว่า AK คุมง่ายกว่าอีกอะ AK 47 นะครับไม่ใช่ 74 ตัว 47 นี่จะคุมง่ายกว่า 74 ตั้งหลายเท่าตัว
โอ้
แต่คนใช้แม่งกาก
เหี้ยสองทาง
โอ้เย่ทำ damage ได้นิดเดียวเองไอ้นายเกือบตายแล้วนายอ่ะ
เย็ดโดโคล่ามา นายน้ำเพเหรอ แพ้นายโอ้
ไม่เป็นไรเว้ยเก็บ first aid
โอ้ย First Aid Kit
อมด้อยเลยเนี่ย
โดยรวมปืนนี้น่าจะแต่งเป็นกล้องบวกระยะ 6 มากกว่านะครับ มากกว่าที่จะแต่งเป็น ACOG บวก holographic แบบนี้ ควรแต่งเป็น ACOG มากกว่า
แอคคอร์ดกินแล้วอร่อยกว่า
หนาวชิบ
มึงก็เตะบอลข้างบนนะพ่อ
ชิป
ใครยิงบอกตำแหน่ง ไม่รู้หรอก เอ้ยอย่ายิงกู
เยโดโฮลามาร์ช
ข้างบนอะไร
โคอาลามาช วิสปี้บอยนั่นเอง
ไม่ยอมยิงข้างบนก่อนกูโดนตก
อ่ะก็ร็อกอะเฮ้ย
<laughs> เดี๋ยวสักพักวิทย์ปีบอยนำเว้ย
กูบอกแล้ว
ไม่รู้อะห่างกับกู3 คะแนนอะ
ยาก
เขาเดทตามอยู่นะมึง
เดี๋ยวเวนติเคิลลงที่โลเว้ยบอกแล้ว
วิสบีบอย
ยิงอะไรกันมากมายวะแถวเนี้ย ไอ
ดากผม
โอ้ชิตกอต้าเสียงแบบนี้
ลองเก็บอักไปใช้ไหมนม
ไม่ทันแล้วอะเลือดเหลือแค่นี้
โอ้ยคิดปิดว่าผม
มายิงตู้อะไรกับเอตีเฮ้ยไอ้หนู ไป มึงคิดเลยผิดแล้วที่มึงมาสู้อะ
กูบอกแล้วเดี๋ยวสักพักเวนติเคิลที่โลเว้ย
เฮ้ยพี่บอยนำแล้วเหรอ
เออวิทปี้บอยยังอยู่
ยัง เขายังอยู่
ยังนิ่งๆ
วิทปี้บอยครับ ตุ้มเก่งเว้ยวิทปี้บอยอะ
ทำไมแม่งลงแล้วเลือดลดตลอดเลยวะ กูไม่เข้าใจ
มึงลงผิดท่า มีใครจะแหลมเอาสไนมายิงเล่นไหม ไอเรด้า
จะเห็นว่าเวลาผมแต่งแม่งไม่ได้ใจเลย
ไม่ใจอ่ะ
ก็มันแต่งเอาปืนเบียวๆ
แม่งเยอะอ่ะเฮ้ยเยอะจนลกอ่ะเข้าใจป่ะ
วิทพี่บอยเอาใบสั่นมาไงวะนะ จะบอกไปกดมา
โดมันเนอะ
กดไว้นานละ
ไม่รู้แล้วว่าจะเล่นอะไรดีอ่ะเปอูซี่มาละ
โอ้ไม่ตาย
เฮ้ยไหนบอกจะรีวิว RS 3ไหมอ่ะหรือเล่นนะฮะ
กูไม่เครียดแล้ว
กูเครียดมากเลยเนี่ยกับมึงอะ
เคยได้ยินเป้ยูซี่ไหม
เป้อารักษ์
เคยได้ยินเป้ยูซี่ไหม
เข้าใจนะเป้ยูซี่เนี่ย
มันคืออะไรครับ
ยูซี่
ชี้แม่งยิงกูกูจะตายแล้วกูวิ่งหนีบ๊ายบาย
ซี่อ่ะ
เฮีย
โอ้ double kill เลยอ่ะ
เฮียกระสุนหมด แตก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 หมดไอ้เหี้ย
มันบอยเกิน
เป้ยูซี่มาแล้ว
เปอารักษ์ไปไหนอะ
เป้อารักษ์เขาไปร้องเพลงอยู่เว้ย
แล้วเปอาเกียรอะ
เป้น่ารักมั้งอ่ะ
เป้ป้ารักอะมีไหม
โอ้เลือดเหลือเท่าไหร่ไอ้หนู
เต็มละ
โอ้ยเตอ
No เป็นซากอะอยากจะบอกเป็นซากอะ
เป็นซากกันเลยที่
ซากอะไรอะซากอ้อย
จะตายไง
อยากบอก
ซากศพกันเลยทีเดียวนะ
อย่ายิงกู
เมื่อเราได้ยินเสียง AK ลั่นในแพ็คนะครับ เมื่อกูไม่มีสติในการคุมปืนนะครับ มันก็จะออกมาแบบนี้นะครับ
ก็จะตายนะ
คนใช้ AK แม่งเก๋ หลับไปไอ้หนู
ยูซี่ใส่กระบอกเก็บเสียงเท่มากอะ
ใส่ได้ด้วยเหรอ
ใส่ได้ดิเฮ้ย
กลเบาอ่ะ
เออดิเฮ้ย ยูซี่ที่ไหนก็หนักอะ
นี่มัน
แม่งยูซี่กลหนักโคตรโคตรโหดอะ
โคตรหนักเลย2 กิโลครึ่งเนี่ย กระสุนเต็มชุดด้วยอะ
เจอสามทางเลยเฮ้ย มาสาม ทำไม่ผิด
จะเกิดแล้วมือ
ตอนนี้ฝึก SG อยู่
อ้าว
การเล่น SG ผมกากมาก
แพ้เว้ย
เฮ้ยพี่บอยทำอะไรอ่ะยิงไม่โดนผมเลย
เหมือนต้นไม้มันจะบัง
โอ้โห เจ๋งดีงั้นอ่ะ
ต้นไม้มันบังได้มันไม่เทพอ่ะ
โอ้ยอาคาลิ
เปอูซี่
เอลซี
ต้องขอบคุณหนังเรื่องอะไรสักอย่างมือปืนดาวพระเสาร์มั้ง ทำให้ได้ชื่อนี้มาติดปากเลย
อย่ายิงกู
เห็นไหมว่าเวนติเคิลลงที่โลแล้วอ่ะ
ไม่เล่นแล้วเอาแล้ว
No
โดนวิปปี้บอยถล่ม
เป็นซากเลยเป็นซากเลยทีเดียว
โอ้โหแม่งถลายลงบันไดเลยฮะ
<laughs>
ถลายลงบันไดเลย
นายมันชอบแผลเว้ย แผลมันได้
เออ แผลมากก็จะเป็นแบบนี้แหละ
แถมมาร์คเฟิร์นไม่รักนะ
บันไดนี่มันค่ายเกมเว้ย
เฮ้ยผิดคนแล้ว
โอ้เยสเบ้หัวแตกเลย
แผลมากอะ
อุ้ยวิปปี้บอยโหดวิปปี้บอยโหด
ยิงอะไรกันมากมายวะ
วีปี้บอยยืนรอ
บอยดักตุ๋ยกันแล้ว
มั่นใจพองมั่นใจมึงอะไรนักหนา
บัง
ความมั่นใจที่มากเกินไปเป็นเหตุนี่หว่า
เหลือ-3เนาะเข้าใจ วิทย์พี่บอยไปทำอะไรวะ3นี่เนี่ย
ผมอาจจะไม่ใช่ผู้ที่คุมปืนนี้ได้เก่งนะครับดังนั้นก็อย่าหวังว่ากูจะโชว์หล่อ
อ๋อเนี่ย ไม่รอแล้วมึงจะโชว์อีกแล้ว
สังเกตนะเว้ยเวนติเคิลค่าคิวเดสจะลดอีกอะ
โอ้ทำไมคิวน้อยกว่าเดชอะ
กูได้คิวกันซะที่ไหน
เจ็ดโด โคอาลามาร์
โคล่ามา ไม่โหดงั้นนะไอ้โลก
ก็ยืนรออยู่ที่เดียวเลยนะ โอ้โหพอมาเล่นพอยต์แมนที่ไม่มี skill รู้สึกแม่งเต่าไอ้สัส
ไอ้หนู ขอบวย4 เม็ด ไอ้หนูทำไรอะ กูไม่ออกไปหรอก นั่นไง อยู่เฉยๆเจออาคาริโอ้ยออกมาเจอวิทบอย ที่กูไม่คิดจะออกเนี่ยมึงบังคับกูออก
เสียงแม่งน่าหลอนมากอะ
โอ้ย
ทำอะไรครับ อะไรครับอะไรครับสวัสดีครับ
เราต้องยอมแล้วเลือดน้อย
ไม่เก็บขวดไม่เก็บ first aid ครับ
เก็บไม่ได้อาคาริ ให้มาอาคาริดัก
เชี่ยไก่ดัก
กูดบายครับ
ไก่ดักหรือดักไก่ ทำไมมึงไม่พูดให้เร็วกว่านี้ไอ้เนิร์ด ไม่งั้นกูเก็บขวดยาไปแล้ว
มินยาปาปาเลย เข้าใจถึงความกากแล้ว
อาคาริ
<laughs> เมื่อยูซี่ยิงใครไม่ตายมันจะเป็นอย่างนี้นี่เอง
ทำอะไรอ่ะ
เป็นสจุกเหมือนกันนะ
นายทำอะไรฉันไม่ ทำไมกูไม่เห็นว่าออกมาอีกที เออ
เต็มหัว
ตกใจ
ออกมาไอ้ขี้คลาด
อะไรฟองฟางวะ ไอความล็อกจอมปลอม
ยาราไนกา
เก๋เชี่ยเบะ ไอเบะม่วง
เป็นสีม่วงเลยด้วย
ไอมันเป็นสีม่วง ทุย เชื่อไหมว่าเกาะกูอะเหมือนเกาะ เหมือนใส่เกาะ beginner อยู่
อุ้ย
ไม่มีคนหลับวะ
ใช่ไหมอาคาริ
อะไรอ่ะ
น่ากลัว
กูอุตส่าห์เอาเบเลต้ายิงมึงนะเว้ย กูให้เกียรติมึงนะเว้ย
เนี่ยคนที่เขาโหดอยู่อะ เขาจะนำผมแล้ว ดูได้เขาเด็ก
สังเกตนะ เราใส่ชุด EU อยู่เว้ย พูดเป็น NRF เฉยเลย
ก็ดีจะได้ฟ้องโย ใครวะเนี่ย แสดงว่าคนนี้วิสปี้บอยแน่ๆเลย
อ๋อแสดงว่ามีข้างหลัง Triple Kill
เต็มหัว
มึงต้อง
ไอ้หนูอย่าลุมกูนะ อย่ายิงกูกูงอน รู้ไว้เจ้าเขาไม่มีวันชอบ
แย่แม่งแหลกพอดี
Lack of DPS
โอ้ชิตอย่ามายิงกูกูไม่มีเกาะ
มึงจะขี้เหรอไอ้ผม
<laughs> อย่าทำกูขำกูยิงไม่ได้
จงเสพติดความขำไปซะ ทำหน้าเหยาหมิงแล้วเดินจากไป
พอเหอะ เดี๋ยวเกตไม่รักนะเว้ย
<laughs> สองคนนั้นเขาไม่มีวันเปลี่ยนแปลง
อ้ำเจอ
ทุยไม่เชื่อเว้ย
อ้ำแม่งโดนยิง
แม้แต่เห็นแมลงอีกก่อน ก็อีกแค่ความรักเนี่ยเจ้าเหี้ย
อุ้ยแหลก
ทำไมยิงกูไม่โดน
ก็กดมันไก่อะเฮ้ย
กูชอบมากอันนี้ตายมาลงบันไดเลย
คนก็เหมือนข้าวมันไก่ได้เหมือนกันนะ เยอะเนี่ย
อยากกินไก่ก็ไม่บอก
เฮ้ย
เอา
นี่คือ
ทำไม
คิดหนักกันเลยทีเดียว
ทำไมถึงทำกับฉันได้
ไปตายกันง่ายดายแบบนี้
ดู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 เธอทำ
แฟนนำแฟนไม่ได้นะเนี่ย
เหลือเท่าไหร่อะนะเหลือเท่าไหร่อะ
เหลืออีก
<laughs> เหลือซากครับเหลือ2 ขีดครับ
โอ้โห
แต่เก็บ first aid หรอปุ๊บไม่ดีมั้ง
เก็บไปแล้วด้วย อี
ถ้าเทียบกับ Snow Shovel แล้วผมแม่งกากละวันไรเลยอะ
คืออะไรวะโนโชเวล
Snow Shovel ครับผู้เล่น USA ที่ได้รับการยอมรับทั่วโลกเฮ้ยทั่วทุกเซิร์ฟเวอร์ครับ
เกย์
ในฐานะที่เป็นผู้ที่สามารถคุม SA58 ทาราได้เหมือน M4 Mark 3
ห้อง มึงจะโหดไปละ มันใจแม่งเลยน้ำหน้า
กูว่ากูได้ยินเสียงกล่องยา
ใช่
ไอ้กูไม่ได้ยินเสียงที่อะไรเลย
กูเก็บ first aid
ลงมากูก็ร้องอื้อ ไอ้นายก็เลยรู้ว่ากูอื้ออยู่ตรงไหน ไอ้นายก็เลยเข้าไปอื้อกู
แล้วไอ้อ้ำก็
อย่าทำกูหากูยิงไม่ได้
ฮะ เพิ่งจะตายห่ากันไปสดๆร้อนๆศพยังอุ่นอยู่เลย
มันใจคงมันใจแม่งเล่นหนาวอะ ตายตามหน้าหนัก
อุ้ย
ไอ้ไก่เอ้ย เดี๋ยวนั่น
จะหมดเวลาแล้วเนี่ย
Time's up
เวลาแล้วคงต้องไป
หมดเวลาแล้วกูคงอุ๊ยเสียงปืนชักแช็กเลยสัตว์ กูคงเจ็บใจ
อุ้ยหมวกหลุดเลยเว้ยวิสปี้บอยยิง
แต่สิ่งที่เหลือในใจคือกู
คือความคิดถึง
ที่เธอคงไม่รู้ โอ้ย
พูดไม่ได้
โอ้บาน
พูดแล้วเดี๋ยวรู้ตัวกัน
แฮงบาบอกแล้วทำนายถูกที่หนึ่งอากาลิ
Quit
โหเอาเดนมาโปะสกอร์นี่กูก็ที่หนึ่ง
เดทเท่าคิวกูอะเฮ้ย ก็กูร็อกอะก็จบกันไปสำหรับอะไรนะ
กูไม่จบ
การ มั่ว <laughs> อะไรนะใช้ปืนแบบมั่วๆนะครับ
กูเอาอีกรอบ
ก็เลยออกมากากขนาดนี้ จบคลิปแค่นี้แล้วกันครับ สวัสดีครับ